ดังนั้นพรรษานี้จึงเป็นพรรษาที่ถึงเวลาที่เราจะต้อง พบพระเห็นพระ เข้าถึงพระธรรมกายในตัว เราจะต้องขวนขวายนะลูกนะทุกคนทั่วโลกเลยที่กำลังฟังกันอยู่ ขวนขวายเลย เอาให้มันเต็มที่เต็มกำลัง ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนอกจากเราช่วยตัวของเราเอง จะรักกัน ปานจะกลืนกินหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ถึงเวลาก็แยกย้ายกันไป ช่วยกันไม่ได้ แม้แต่ ใครแต่ใครเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเราก็ได้แต่แนะนำ ส่วนเธอต้องทำเอง จึงจะพ้น จะมาไถ่บาปแทนเธอล้างบาปหรือเอาบาปไปขว้างทิ้งน้ำเนี่ยไม่ได้ ต้องทำเองลุยเอง อยากมีชีวิตอยู่ต้องหายใจเองอยากจะเห็นต้องดูเองอยากจะได้ยินต้องฟังเองอยากจะรู้อะไรอร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้อง
กินเอง
กินเองมันเองเองทั้งนั้นเพราะนั้นไม่มีอะไรที่ไม่เอง มันต้องเองนั่นเองก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถนี่เห็นไหมต้องช่วยตัวของเราเองนี่แหละ มันถึงจะพ้นได้ ดังนั้นพรรษานี้นะลูกนะ ลุยลุยหยุดในหยุดกันไปเลย เริ่มกันตั้งแต่วันนี้แหละ วันนี้เอาจริงเอาจังเลยเพราะเรามีชีวิตอยู่ไปวันๆเรามีสิทธิ์ตายได้ทุกวันแต่มันเรื่องจริง ยอมรับกันเถอะไอ้เรื่องจริงเนี่ย คือถ้าหายใจเข้าแล้วมันไม่ออกก็
ตาย
หายใจออกแล้วมันไม่เข้า
ตาย
หายใจแล้วไม่เข้าไม่ออกด้วย
ตาย
ตาย มันตายได้ตลอดเวลานะยอมรับเถอะ อย่าไปโกงไปกลัวกลัวก็ตายไม่กลัวก็
ตา
อ่าเห็นไหมกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย
ย
เพราะยอมรับเถอะว่าเรามีชีวิตอยู่ไปวันๆฟังแล้วไม่ใช่ทำให้เฉาชีวิตนะ มันควรจะฉ่ำชีวิตด้วยซ้ำไป เพราะเราก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมได้ทุกวันเหมือนกัน เรามีสิทธิ์เข้าถึงธรรมได้ทุกวัน ถ้าเราทำ ก็เข้าถึงธรรม ถ้าเราไม่ทำ ก็ไม่เข้าถึงธรรม มันขึ้นอยู่กับทำกับไม่ทำกันนั่นแหละ ขยันและขี้เกียจ แล้วจะไปเที่ยวขอกำลังใจใครเลยกำลังใจมันอยู่ในตัวเราเยอะ มหาศาล ไปเบิกก็มาใช้มั่งสิอย่าไปเขียมเขียมใช้ยิ่งใช้ยิ่งมี ยิ่งเยอะไอ้กำลังใจเนี่ยมันแปลก ยิ่งใช้มันยิ่งมี นอนอยู่เฉยๆจะให้มีกำลังกายไม่มี อยากจะมีกำลังกายมันต้องออกแรง ออกกำลังไปก่อนแล้วจึงได้กำลังมาอ่ะกำลังกาย กำลังใจเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะใช้มันก็ไป ฟรีด้วย การใช้กำลังใจเนี่ยไม่ต้องเสียเงิน เอาไปเชื่อลองดูเถอะ
ครับ
ไม่ใช่ อ่า ขออนุญาตใช้กำลังใจ มันไม่มีลูกนะ หรือนั่งอยู่คนเดียวให้เงินตัวเองสักร้อยขอกำลังใจ ขอซื้อ มันก็ไม่ใช่นะ กำลังใจเนี่ยมันอยู่ที่เราจะเอาเอาแค่ไหนเราก็ได้แค่นั้นเอาเยอะก็ได้
เยอะ
เอาน้อยก็
ได้น้อย
ได้น้อยเยอะหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครถ้านั่งแล้วเนี่ย เวลาขี้เกียจก็ขี้เกียจเองนะไม่มีใครขี้เกียจแทนหรอก แล้วเวลาขยันก็ขยันเองเองทั้งนั้น เพราะนั้นพรรษานี้นะลูกนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่วันต่อวันเลย ให้เป็นวันแห่งการแสวงหาพระในตัวเป็นที่ประชุมรวมบุญทั้งปวงทั้งหลาย เป็นเหมือนท้องทะเลแห่งบุญเลย องค์พระธรรมกายในตัว เหมือนท้องฟ้าเป็นที่รวมของดวงดาว ท้องทะเลเป็นที่รวมของแหล่งน้ำ จากห้วยน้องคลองบึง องค์พระก็เป็นที่รวมของบุญของสิ่งที่ดีงาม และสิ่งที่เราปรารถนาทั้งหมดละไปรวมประชุมกันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก มันอยู่ ในตัวของเรานะจ๊ะ